สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสุขุทุกคน ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้ พ้อกันเสาร์วันที่สามสิบพี่น้อง สามสิบพฤศจิกายนปีหกสี่ ขึ้นเขาหาเก็บเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนคือเก่าล่ะพี่น้อง เดินทางฟรี คนคือเก่าล่ะพี่น้อง ทีมเดิม มาลุ้นนำกันพี่น้องสิหมานบ่มื้อนี้สิคือมื้อวานบ่ เดินทางขึ้นเขาคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ หลังจากเมื่อวานมาเก็บเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนหมานอยู่พี่น้องเมื่อวานนี่จนบ่มีแนวใส่ยายเกต จนเหลือตา มื้อนี้เดินทางอีกคือเก่าพี่น้องกับยายเกตคนเดิม
สวัสดีค่ะ
เบิงยืนเฝ้าหยังผลพี่น้องเบิงเบิง
อลังการงานสร้างอีกแล้วค่ะ
<laughs> อลังการอีกแล้วพี่น้อง เอาเรื่องน้ำกันพี่น้องกับคนส่องป่ากับทีมงานมื้อนี้เดินทางกับทีมเดิมเมื่อวานละพี่น้อง
นอนบ่หลับ <laughs> บ่ได้นอนไหม
ขออภัย เอฟ ซี พี่น้องในหลายเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่คอมเมนต์คนส่องป่าบ่ได้ตอบ พอต้องรีบเดินทางขึ้นเขาอีกพี่น้องเตรียมมาเก็บเห็ดคือเก่า หลังจากว่างพนละพี่น้องตอบทุกคอมเมนต์คือเก่า ส่วนเมื่อคืนนี่โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องก็เลยรับไปก่อนอัพคลิปแล้วก็รับเลย
งามแหงดอกน้อยเอาไว้เนาะ
ยายเกดตอบพี่น้องอยู่จัก
จงไว้ยังจงไว้เขาโหดคือว่านอยู่
เกือบร้อย
หล่นมัน
ตอบหลาย
เมื่อวาน
หล่นหล่น
เติม
นี่มันคักได้เนาะ
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
หล่นนี่กลับไปบ่ยังอีหยัง
แต่ขึ้นไม่เนาะ
แตกขึ้นไหม
เขาโหดเอาเบิด
เอา
บ่มันมีไผโหดของเฮาดอกนี่
คักอยู่พี่น้องออกเรียบรอบนี่ พูด ออกง่ายอยู่ดอกพี่น้องพอมีฝนลงมา รวมเดินทางยาวๆกับคนส่องป่ากับยายเกตกับ
เออ
ทีมงานน้องนุ่งสองคนพี่น้องรวมเดินทาง
งามแฮะ
สองคนหมู่ว่านล่ะ กลับบ้านเมื่อคืนยายเกตก็นอนชั่วโมงหนึ่งบ่สอง
สองสามชั่วโมงอยู่
นอนสองสามชั่วโมง เตรียมเดินทางกลับเขาป่าคือเก่าพี่น้องคอมเมนต์ก็เลยตอบบังโมมั่ง
สุดยอดเลยมื้อนี้อุ้ยยังได้ไปงามแท้
งามแห้งยังว่าเฮ็ดก่อนนี่
ขอเนาะจงไว้เทิงหันย่างเบิด
นี่บอกเขา นี่บอกเขาเอินปากปีง
นี่ละปากปิงของแท้ หันก็
เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับไว้ หกสิบหกสิบขึ้นบ่
ไว้ ทำได้เกต
<laughs> ไว้ซ้ำยายเกต นิ่มพี่น้องว่าท่านแข็ง
เอ้ย
เบิ้งตายายเกต
บ่ได้ทายให้เบิ่งว่าหันฝนตก
เริ่มแรกกับบริทายทำให้พี่น้องเบิ้งเด้อพี่น้องเพราะว่ามันยังเมิดอยู่ ยายเกตเก็บเลยหมู่ว่านเปิดคลิปยังมันเมิดอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยบ่เปิดตอนเมิดพี่น้องมันบ่เป็นตาเบิง เลยให้ยายเกดเก็บเลย พอแจ้งคอยเปิดคลิป ดอกเถาบ่
เก็บออก
เอาอยู่บ่
บ่
เก็บออกให้มันเกิดใหม่อ่ะรวมเดินทางน้ำกันพี่น้อง ลอกขึ้นไปไล่เขาข้างบนอีก ค้อนข้างล่างหมดแหละ ตายายเกดก็เกือบเต็มอยู่พี่น้องน้ำนองนุ่งก็ได้หลายเติบอยู่ ตรงไหวเมื่อวานยังเบิดเนาะ
ยังเบิด
ใหญ่สำงามสำพี่น้องอุ้ย พ่อจงอยู่แนวนี่
ไม่อยากผากเลย
เอาหมันอีกคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ คนเคยหมัน
ทั้งหมานทั้งเสา
เมื่อย
ผู้สองมือสอนไว้ฮะ
เมื่อยก็พ่อทนอยู่ยามเห็นเห็ด
แม่น
ถ้ายางบ่เห็นเห็ดพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็เมื่อยท้อก็ท้อ
หามบอกกัน <laughs> ยามบ่เห็นเห็ด
เว้ากันบ่ได้ ยางไผยางมัน
เออ
หลายอยู่บ่ปอบฟังนั่น แตกไหม โอ้ยมันถือฝนมันพอไปเลยซุ่มแตกไหม
บอกว่า อืม
พอกันบรรยากาศย่ำเช้าๆพี่น้องฝนหย่อยปอแป๊ะปอแปะคือเก่า
โอ้ยปวดน้องเห็ด
เป็นฝนหนาวฝนลิ้นหนาวล่ะพี่น้องบ่หนักดอกพอดีแต่เฮ็ดเกิดดีๆแต่เฮ็ดบดเฮ็ดล่มนี่ถ้าโดนฝนฟอไปเลย บ่คือโดนหมอกเนาะ
แม่นโดนหมอกเนี่ยโอ้
ถ้าโดนหมอกนี่ดอกหนาดอกงาม
เจ็บปากน้ำเห็ด
แจ้ปากนำ
โอ้ยเนาะ
ถือใจยายเกดคักพี่น้องเอ้ยสองมือมานี่
เต็มตา นี่ละ
เอาตัวนี้ลุย
เว้ย
อย่าเก็บน้ำดิ
เฮ้ยเก็บผู้เดียวกับพ่อ เก็บหลายคนเถอะ เรื่องเก็บเห็ดนั่นสู้สู้
นี่นอนบ่กี่ชั่วโมงเมื่อคืนพี่น้อง รีบเดินทางต่อ มันก็เป็นตามาแต่ได้ละเบิ่งเนี่ยพี่น้องคุณ
เมื่อยอีหลีเลยหมูอ่ะ
เบิ่งเบิ่งงามแห้งคุณ
งามนะเนาะ
ปล่อยไปบ่ต้องเฝ้ามันมีไฟแยงดอก
เนี่ย งามคือเอฟซีผู้เบิง
เอฟซีผู้เบิ่งงามแบบนี้งามแบบนี้บ่
เออ กันได้เกียรติงามไปเบิด ฟังอยู่ดีเด้อพี่น้อง อุ้ยเฮ็ดจังได๋ข่อยไปน้อแม่
เออออกขากแห้ง
ขาแม่ ไต่ค้อนเลย
เกิดไต่คอนพี่น้องพูน
อุ้ย
มาย่ามไหนบ่ผิดหวังเนาะคอนนี่เนาะ
บ่บ่บ่
ค่อยไปบ่ต้องเฝ้า
ค้อนหลับ เดี๋ยวเด้อ
แต่นาบ่ไม่เยี่ยงดอกพูนอยู่พูน
มองแน่นี่ โอ้ย
เก็บเบิดบ่ปลาฟังนั่น
ตัวนี้ที่มันโผด
งามแม่งเนาะตอนนั้นเนาะ
งาม
อุ้ยกล่องไปนำบ่ได้พี่น้อง
เอาไกลๆอย่างละ
ขอนจงไหวยั่งเบิดเนาะ
เออยังเบิด
ส่งเป็นตะมานคือเก่าอยู่ อ่ารวมเดินทางน้ำกันพี่น้องส่งหมานอยู่ดอกมันนี่ เก็บขอนนั่นเบิดก็เลาะไปอีก รอหลุนขอนต่อไปพี่น้องตามหากได้หน่อยยายเกด
แมนขนาดบ้านหนาวเด้นี่
อืมขนาดประทันหนาวที่ออกเหงาอยู่เห็ดบดปีนี้
ปีใหม่อยู่ดอกขันฝนมาห้ามขอน
อืมยานหอดปีใหม่อยู่
ตกแล้วก็หนาวตกแล้วก็หนาวโอ้ยบ่ทนปวดขาเอาดอก
อืม มึงแน่ แตกใหม่เนาะ
อืม
ดอกหน่อยเอาไว้ก่อนเด้อ
อืม
หน่อยแห้ง เกิดตามต้นยืนต้นตายพี่น้องคน
อุ้ยงามแฮง
อื้องามแห้ง ดอกปากปิง
ว่าไม่ขีด <laughs> ตัวนี้
หน่อยแห้งหมดต้องเอา
ว่าแต่ตัวนั้นว่าเอาดอก อุ้ยเนาะ อยากให้มันใหญ่ซำหนึ่งเนาะ
เนาะ
งามนี่กันใหญ่ซำหนึ่งเออ
ปลายขาว
บ่อยซำเหรียญ
ตำหูนี่
เออซำหูคน อุ้ย
ถือว่าออกคักอยู่พี่น้องเห็นรอบนี่
ขาหน่อยๆออกเป็นออกเลย
พอดีฝนมันตกพาอีก
กำลังออกปีนี้บ่
อืมกำลังออกใหม่
อู้ ยังบ่หลาย
คอนกำลังเริ่มผุ
ลมเพื่อที่ออกคักเนาะ
อืม นี่สองดอกสามดอก เอาส่วนตายายเกตเต็มไปแล้วแพ็คเรียบร้อยเด้อพี่น้องแพ็คใส่เปรสะพาย รอหลุนน้ำกันใหม่ว่าสิเต็มบ่ตานี่
เต็ม
หลอบใหม่นี่ดอกนึงเอาได้บ่ดอก
ได้ อุ้ยขาอุปุอยู่
เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งนี่เด้อ
เออ เฮ้ยแต่มันใหญ่พี่
นี่มันมีค้อนใหญ่อยู่นี่มันสิผาดลงไปนาพาพุ่นบ่ฮู้ว่ามันเกิดบ่เกิดเมื่อวานบ่ได้เบิ่งยังบ่ยายเกต
ยังอยู่ยังเบิดอยู่หมองจงไว้
<laughs> นึกว่าเขาเอาไปแล้ว
บ่
เอาอย่างงามเลยพี่น้อง
งามหลายแฮะ
ไข่ยังเหลืออยู่เนาะ
อุ้ยค้อนนั่นเป็นไปถ่ายรูปได้เลย
ยังงามบ่
อุ้ยสุดยอดเลย
อ่าขอให้ได้ขอให้มันแน่ มันฝนตกห่ำพี่น้อง ถ้าฝนบ่
เริ่มไหวเนาะ
อืมถ้าฝนบ่ตกนี่กาสิออกยาวอยู่ดอก กาล่อมือสองมือพุ่นละ
อืม งามแฮะ
เบิดบ่
เบิดถือมาเอาพร้อมกัน
ลงทางลุมบ่งามเนาะ
งามแล้วเนาะ
เอาว่ากันเซลฟี่ใหญ่เลยบาดนี้
มาเที่ยวน้ำไผ่ดอกเด้อ
ยายเกดบ่เซลเด้อเก็บอย่างเดียว
ไปเที่ยวไปต่างไทยเนี่ย
<laughs> ยายเกดเก็บอย่างเดียว
เที่ยวบ่ได้ทางเลย
นี่แต่ดอกน้อยๆพี่น้องพุ่น
อืม
ดอกพอดีแกง ปากปิงน้อยแห้งอย่าเอาเด้อ
บอบอ
เดี๋ยวกลับมาเอาใหม่
มันปอ
บ่ฟอดอก
มัน
โอ้ฟอเนาะมันโดนฝนฟอแมน หลังจากโดนฝนแล้วมันก็สิ ถอยไปละพี่น้องรอลมหนาวลงมาอีก ฝนหยุดตก
มันนิ่มมันนิ่ม
มวลอากาศสูงลงมาก็ดีคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าหนาวหนาวจริงๆหนาวน้ำหมอกหน่อยออกคัก อู้นอปุ่น
อืม
อ๋อพี่น้องมีแต่ปากปิงเลยมื้อนี้
เอาเอาเลยได้ตุน
เอาเลยเนี้ยกับฟอ
อืม
มันซุ่มแห้งมันฟอไปเลยได้เห็ดบด
อืม นี่บ่
เออส่งหมานอยู่ดอก
ทุกทางเลย
เอา
ใจก้อนดอกงามเลย
กำลังเต็มไปตาหนึ่งในนอแพ็กเนาะ
เออ
รอดูน้ำกันพี่น้องว่าสีเต็มอีกบ่ตานี่ตายายเกต
ห้องนอนกับว่ามันเคิงอยู่บ่
น้ำไม่ปอบกับเครื่องบ่
เออ
อาจสิบ่หมานทองมือว่านกับบ่ทันแน่ดอกพี่น้องรอรุ่นน้ำกันไปเรื่อยจน จบคลิปพุ่นละพี่น้องสิหัวหมานบ่หมานซ้ำใดงามคือกันตัวนี้
งามแล้วเนาะ จงไหวมันใหญ่
เสียอย่างเดียวฝนตกมาผ่าก่อนเนาะ
อืม ปกติสิเก็บสามสี่หมื่น
อืมปกติสิได้เก็บอยู่หลายมื้อ เห็ดบดเป็นเห็ดบ่มักฝนพี่น้องมักหมอก
เป็นน้ำมองออกเถิง
แต่ว่าคันโดนฝนนี่ก็เกิดไม่เรื่อย ขอนบ่แห้งง่าย
หนาวผุดแล้ว
รอบสุดท้ายจริงๆคือหนาวหนาวแห้งๆเนาะ
ว่าสิเก็บ อืม
เบิดไป
เฮ้ยเห็นบ่
โอ้อยู่พุดบ่ งามคือกัน
งาม
หกแน่เด้อพี่น้อง
โอ้คนได้กระสูยะเก็บ
หมดอย่างเดียวเนาะ
หมดอย่างเดียว
ว่าแต่มีเห็ด
อุ้ยงามแห่งเห็ดนี่
แต่เห็ดพ่อแกง
อืม
เห็ดปลายขาวบ่มีเด้อพี่น้องรอบนี้
บ่บ่ เห็ดสุกบ่มี
เห็ดปลายขาวเห็ดสุกแทบบ่มีมีแต่เห็ดแกง ก็ล่อรุ่นรอบใหม่พุ่นละพี่น้องเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ คิดว่าได้จะดอกเห็ดสุกก็ได้ บ่แน่คือกัน เมื่อสองเมื่อไทยเกตขยันกับสิพามาหาเห็ดสุก
โอ้ย ต้องมีแห้งก่อน
พักขาก่อนบ่
เออ
สองมือซ้อนแล้วพี่น้องเมื่อยหลาย มันสิบุกคือหาเห็ดดินทั่วไปมันได้ปีนไปนั่นได้หลายเติบเลยพี่น้อง
ถึงตาแล้ว
เป็นเห็ดแกงล้วนๆคนส่องป่าเบากับทีมงานว่าถ้าพอขอนบินที่ฟ้อนเอง แต่ที่นี่ พิษสัญญาแล้วล่ะพี่น้องพ่ออีหลี <laughs> ยายเกดบ่ให้ฟ้อน
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>
ทั้งปลายบ่
ขอนบินคัก
มันทับกันยังว่าหลายแห้งอยู่นี่ค้อนนั่น
อืม
เอาหมันเลยล่ะบานี้พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อหาใหม่ก่อนหามีดก่อนเด้อ
หามีดหามีดเพราะว่ามันเป็นค้อนใหม่ค้อนกำลังเกิดปีนี้
อืมขอนใหม่มันมันเอายากแท้
มันสิมีเปลือกใหม่ติดมา
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย กันบ่เฮ็ดจังซี่
เอาเขาท่าอยู่พี่น้องมานี่
ว่าสิฟ้อนบ่ฟ้อนโอ้ยแต่แม่นคนผิดสัญญา
ติดสัญญาแล้วบอมัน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 หกน้ำเอาค้อนใหม่จังสิฟ้อน
บ่แม่นดอก
<laughs>
พ่อแต่ว่าสิฟ้อนตั้งนี่ก็เห็นเว้ย
คนตกปลาว่าสิฟ้อนยายเกดเห็นกับน้องเพิ่นเพราะกันห้องมวนหลายว่าสิเบิ่งคนส่องปลาฟ้อน โอ้น้ำเกี่ยวบ่ไปดีๆเด้อน้องเอ้ย
โอ้ถวดพะโล
เอ้ยเก็บ ขอหนาสิให้ฟ้อนดอก <laughs> ขอนบินของแท้พี่น้องเอ้ยมึงแน่
เนี่ยมาจะปี้บเลยแหล้ว
อุ ย หลายบ่ปอบทั้งนั้น
ได
ทางเอาทาง้เอาบ่ยากดอก
อืม
หลายคักบ่
นี่ละคน
อ๋อเดินทางกับคนส่องป่าบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง เปลี่ยนเส้นใหม่มื้อนี้ เส้นเดิมเมื่อวานนี่เขาเก็บเอาก่อนเบิดพี่น้องเอ้ยเห็นจีไว้
โอ้ฝนกะฮะ
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นใหม่ผ้าหนองนงผ้ายายเกต
พูดเนาะ
ตัดลัดเลาะหาตามใจใหม่ บ่ผิดหวังพี่น้อง
ฝนกับพ่อฝน เต็มแท้ตา
มาเจอขอนเต็มๆเลยบาดนี้ บ่อยู่เนาะตานี่เนาะ
โอ้ยบ่อยู่แล้วตานั่นก็บ่อยู่
เต็มแท้ ตานั่นก็บ่อยู่
เดี๋ยวเด้อเอาทางผีก่อน
จักขอนปอบทั้งนั้น
ขอนมันกลวยกันโอ้
มันล่มกวยกันในนี่นี่
อืม บ้าหูขอนใหม่เลย
อ๋อหาสาวหาใหม่ไปเรื่อยยังว่าขอนเห็ด
บ้าขอนบินของแท้พี่น้องได้เหยียบไว้
อ่ะ ของแท้ กันบ่เหยียบไว้บินนี้
บินบินแท้
ดีมาทันเนาะ
เออ
<laughs> แต่มาบ่ทัน มาบ่ทันบินหนีได้นี่ <laughs>
กำลังออกปีนี้เด่น
เออกำลังออกปีนี้
เฮ็ด
ที่คอนกำลังเริ่มผู
อืม
อ๋อถือใจคนเก็บอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้เขาทาอยู่
โอ้ย บ่เป็นไดแล้วฝนตก
ฝนก็ย่อยปะแปะปะแปะ
อืม
บรรยากาศ ฝนหนาวพี่น้อง โอ้ยระวังเด้อ
โอ้ยก็เก็บนำแต่เฮ็ดกระดาษอยู่ต้น
<laughs>
กลับมาขอเปียแฟนก่อน
กลับ กลับมาแปลนคอนแล้ววะดิ คันฟอนคันฟอนจ้างเขาสิให้เก็บน้ำอยู่ ฟอนที่ล่ะ
โอ้ ขึ้นก่อนมัน
<laughs> ให้แอดมิน เฮ็ดปลาฟอน เอ้าคนเก็บก็สุดยอดอยู่พี่น้องแป๊บเดียวเกี่ยงคอนเลย เรียบร้อย ยังบ่ปอบทั้งนั้น
มันไปปลายคุณ
ฮะปลายทางก็มี
จะเว้าจังซั่นที่ล่ะ
หลายกระสร้างมันไว้หันละขันมันบ่ฟอจังมาเอา
ที่ฝน ที่ฝนมันอยู่นี่เบิดนะ
ขันมันโดนฝนมันฟอกระถิ่มไปขันบ่ฟอจังเก็บเอา มือไม่เต็มตังไว้ก่อนเนาะ
เออ
เอาตานั่นไป ไปทางไอ้ปอบทางพุ่น
กินได้บ่เนาะ
เดี๋ยวสิขึ้นก่อน
ใส่ดอกเก็บบ่เอาดอกนี่นี่
เอายายเกดบ่ทายถ้ำดอกมันมันมันเป็นคอนขึ้นมาสูงแห้ง
ตะนาเก็บให้แน่
ให้ตาหนาเก็บ ตัวถอยไปก่อนยันตก
บ่สิออกสิออกทางที
พี่ออกมายืนพี่ก็ได้ เอาทายถ้ำบ่ได้ดอกพี่น้องหกแห้งยายเกดลงบ่แล้วพี่น้อง มาฟังนี่บ่ได้ลงฟังนั่นไปหาคอนผุนเต็มอยู่พุ่น คนไทยคลิปไปบ่ได้ได้บาดนี่ อู้สะออนพี่น้องไอ้เฮ็ดเมืองแน่พุ่น
มันเก็บเก็บเอง
มันอยู่คนละฟังไปบ่ได้สูง
เออ ขาก็บ่ปวดได้พ่อ
อย่าไปได้ปอบมันเดียวมันอย่ามันหัก
ลอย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 
อย่าไป บ่ได้ก็อย่าเอามันเปรียว
บ่ได้ก็อย่าเอามัน
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเต็มไปตาหนึ่งส่วนตาน้ำหนองนุ่งเกือบ ใกล้เคิงเนาะปอบ ใกล้เคิงบ่
ไป พอดี
หาลุ้นกันไหมพี่น้อง
เอามีดมาไหนนะ
เขาไปเบิ่งค้อนนี่ก่อนว่า
มีดอยู่หลังเป๋เรา
มีบ่ ทางทางขึ้นไปรอบวังหันได้สองตาพี่น้องเย็ดเกตแพ็คเรียบร้อย
ดี
เกตกำลังลงแพ็คใส่กระเป๋าเรียบร้อยพี่น้องสะพายเอา
ได้หาถุง
หาถุงบ่
เออ
ดอกเดียว
โน
ดอกเดียวนี่ใหญ่แห้งเลย
ดอกใหญ่ยังดอก เอาเดินทางต่อพี่น้องลุ้นน้ำกัน
โอ
สีมานอีก้บ่
ย หนัก
หนักบ่ เอาเดินทางกลับไปทับก่อนพี่น้องบ้านี้ กลับไปทับไปพักผ่อน เตรียมเดินทางกลับบ้านพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันกับคนส่องป่ากับทีมงานตอนเดินทางกลับพี่น้องสีหมานคือเมื่อวานบ่ ตอนนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง อ่าพี่น้องหลังจากพักผ่อน พักผ่อนกินน้ำกินท่าแล้วเดินทางกลับพี่น้องมานี่ลุ้นน้ำกันตอนเดินทางกลับ ว่าสิหมานอีกบ่ ยอดเฮ็ดที่ได้ที่หมานที่ผ่านมาก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เป้ที่สะพายแต่ละคนเต็มไปด้วยเฮ็ดละพี่น้องนั่น อยู่หลังคนสองป่านี่ก็มี มารุ่นตอนกลับบ้านพี่น้อง ว่าสิหมานอีกบ่เส้นทางกับทุลักทุเลแน่เด้อพี่น้องปีนป่ายสูงสั้นแน่ เอาเจออีกขอนแล้วพี่น้องเป็นเห็ดแกงคือเก่า ดอกงามแห้ง
นี่เด้อคนได้เงานี่ เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเด้อหนาวแห้ง
<laughs> มาพักอยู่ทับพี่น้องว่างั้นไอ้เกียรติเป็นสุดใหม่
ฝนตกโอ้ยห้ามแต่กัน
ฝนตกอยู่เบิดเมื่อเป็นฝนบ่หนักดอกพี่น้องฝนปอแปะปอแปะ ตกบ่เศร้ามันก็เปียกคือเก่า เบิดบ่ยายเกต
พูดอยู่เหงาคนกันนี่
อีกยอมหนึ่งงามๆพี่น้อง เป็นเห็ดแกงคือเก่า
ไงเร็วอยู่จงไหวมือว่าอืมอืม
ใหญ่เร็วเนาะเห็ดจงไหวเมื่อวาน แต่สิบ่ฟุกคือขอนหลงเนาะ
เย่
ขอนหลงไอ้ที่พอตอนนั้นว่าที่พอน ว่ามันขอนสิบินพี่น้อง ขึ้นทั้งพุละ ถอยหลังบ่ได้เดินหน้าอย่างเดียว ทั้งหกทั้งสั้นพี่น้องไปยากยาก อ่ะคือซีเมนต์เบิดมานนั่นล่ะคือพี่น้องบ้านนี้ ทีมงานเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ อาจสิบ่ท้อมือว่านบันไดพี่น้องมื้อนี้เพราะฝนตกมาพาเฮ็ดก็เลยหยุดว่ายไป รอรุ่นรอบใหม่พุ่นละพี่น้อง สำหรับรอบนี้คือสิเป็นมือมือสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้อง รอลมหนาวลงมาอีกพุ่นละ คอยลุ้นน้ำข้นสองปลาใหม่ อ่าพี่น้อง เตรียมเดินทางลงเขาเดินทางกลับบ้านพี่น้องบ้านนี้ ยอดเฮ็ดที่ได้ที่มานกะบ่ท้อเมื่อวานบันไดพี่น้องก็ถือว่ามานอยู่มันเป็นเฮ็ดมือที่สองล่ะ มาผูกมาเจอขอนหนึ่งขอนบินขอนหนึ่ง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เอารอยายเกตแพ็คเฮ็ดก่อนไปเดินทางกลับแพ็คแล้วว่ายายเกต
เหรอ
ได้จักถุงทั้งเบิด
อ่อนในสิบสอง
สิบสองถุง อ่ะก็ถือว่าหมานสำนึงอยู่พี่น้อง คือสิเบิดหมานสำนี่ล่ะคือ เอาล่ะพี่ล่าน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ชื่นชอบวิดีโอจากไหนก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จังพอกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องรอลุ้นกับคนส่องป่าใหม่ เห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอน หลังจากลมหนาวลงมาอีกพุ่นละพี่น้อง ตอนนี้เริ่มไหวแล้วฝนมาพา พอฝนหยุดตกหยุดตกลมหนาวลงมาก็เกิดใหม่ดอกพี่น้องจังรอลุ้นน้ำคนส่องป่า สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องจังรอลุ้นน้ำคนส่องป่าใหม่ มืออื่นว่าสิเป็นคลิป เก็บเห็ดหยังพี่น้อง ต้องรอลุ้นติดตามเอายายเกด
สวัสดีค่ะ
ยายเกดตอนกลับนี่ว่าบ่อยากออกมันได้เด้อพี่น้องเมื่อยหลาย เอากลับบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ